อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในวันนี้ให้พวกเราทุกคนที่จะได้เข้ามาพร้อมกันที่จะสงบจิตสงบใจ ฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 19 สิงหาคม พระองค์ทรงตรัสว่าในทุกๆวันเราร้องเรียกให้เจ้าเข้ามาหาเรา ลูกเอ๋ย เรารู้ดีถึงความลึกและความกว้างของใจที่อยากจะพบเราของเจ้า เราสามารถอ่านได้แม้แต่ความคิดที่ว่างเปล่าของเจ้า ยามที่มันล่องลอยไปไกลจากเรา เราได้มอบการพักสงบให้แก่จิตวิญญาณของเจ้า เช่นเดียวกับการฟื้นฟูจิตใจและร่างกายของเจ้า ยิ่งเจ้าได้รับการเติมเต็มในเรามากเท่าใด ความสุขอื่นใดก็จะยิ่งมีความสำคัญน้อยลง การได้รู้จักเราเป็นการส่วนตัว ก็เหมือนการที่เจ้ามีบ่อน้ำพุแห่งความชื่นชมยินดีเป็นของตัวเอง น้ำพุนี้ ไหลมาจากบัลลังก์แห่งพระคุณของเรา เจ้าจึงสามารถที่จะชื่นชมยินดีได้ในทุกสถานที่ ลูกเอ๋ย ขอให้เจ้ารู้ไว้เสมอว่าเราสถิตอยู่ด้วยกับเจ้า และจงรับรู้ถึงพระพรทุกอย่างที่เราได้มอบให้แก่เจ้า เมื่อใดที่เจ้ารู้สึกบกพร่องในสิ่งใด ขอให้เจ้าหันกลับมามองที่เรา นี่แหละคือวิธีที่เจ้าจะสามารถวางใจในเรา ได้ ในทุกเวลา อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ 131 ข้อ 2 แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมและสงบอยู่ที่อก มารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายใต้ ขออภัยค่ะ จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์เหมือนอย่างเด็กที่หย่านมแล้ว สดุดีบทที่ 21 ข้อ 6 พระเจ้าข้าพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านรับพระพรเป็นนิจและทรงกระทำให้ท่านยินดีปรีดาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์สดุดีบทที่ 37 ข้อ 7 จงสงบอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าและเพียรรอคอยพระองค์อยู่ อย่าให้ใจของท่านเดือดร้อน เพราะเหตุผู้ที่ เจริญตามทางของเขาหรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำตาม อุบายชั่ว อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคนตลอดไปลูกขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงตักเตือนสั่งสอนทุกวันพระองค์รักพวกเราทุกคนเหมือนกับ แม่ที่รักลูกพระองค์ทรงห่วงใยพระองค์คอยติดตามเราอยู่เสมอพระองค์ ทรงโปรดให้เรานั้นสนิทกับพระองค์เหมือนน้ำพุที่ ไม่ หมดน้ำพุจะขึ้นอยู่เสมอทำให้เรามีสันติสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตพระองค์ทรงรักและห่วงใย พระองค์ทรงตรัสว่าถ้าเรามีความทุกข์ก็ให้ระบายกับพระองค์พระองค์จะคอยเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของพวกเราตลอดไปพระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลผู้ใดโศกเศร้าผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะว่าเขาได้รับการปล่อย ขออภัยการปลอบประโลมอาเมนลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าขอให้พระองค์นั้นได้โปรดเมตตาที่จะนำพาลูกเดินไปในทางของพระองค์ที่ลูกจะไม่วกกลับไปทำความผิดอีกที่จะเดินตามทางของพระองค์ตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ทุกคนในครอบครัวพี่น้องลูกหลานของลูกทุกคนจงรักใคร่สามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันช่วยกันทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาให้สำเร็จขอให้ทุกคนหลุดพ้นจากหนี้สินและหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆในครอบครัวมีกินมีใช้ไม่อดอยากหลุดพ้นจากหนี้สินหลุดพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้พระองค์ทรงเมตตารักษาให้ทุกคนหายเป็นปกติทุกคนลูกขอฝากทุกชีวิตไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ